ผมก็เลยตัดแต่งกิ่งตรงกลางเนี่ยให้มันโล่งครับ ตรงกลางเนี่ยให้มันโล่ง กิ่งกระโดงเอาออกให้หมดเลย เหลือแต่กิ่งที่มันชี้ออกไปด้านข้างครับ กิ่งพวกนี้มันจะให้ลูกดีนะครับ อุ้ย หอมละ หอมแล้วกะ หอมแล้ว ทุกคนครับ อันนี้คือมะม่วงพันธุ์มหาชนกนะครับ พันธุ์มหาชนก โอ้โห เมื่อวานนี้ยังไม่สุกขนาดนี้นะครับ แต่วันนี้สุกแล้วหอม มีกลิ่นหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผ่ากันอีกช่วงหนึ่งนะครับ มะม่วงเป็นมะม่วงพันธุ์ชนกนะครับ ต้นนี้ปลูกมาได้ประมาณ 5 ปีแล้วครับ ประมาณ 5 ปีก็เป็นลูกมา 3 รอบแล้ว 3 ปีแล้ว จริงๆแล้วผมนึกว่ามะม่วงพันธุ์นี้เป็นมะม่วงมัน จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่เขากินสุกนะครับ เป็นพันธุ์ที่กินสุก มะม่วงพันธุ์ชนกเนี่ยอยากจะแนะนำนะครับ ความหอมเนี่ยไม่น้อยหน้ามะม่วงน้ำดอกไม้เลย ใครอยากปลูกนะครับ ปลูกได้เลยนะครับ เอาไว้กินตอนสุกนะครับ ตอนดิบนี่ลูกมันจะเปรี้ยวมากครับ ตอนดิบนี่ลูกมันจะเปรี้ยวนะครับ ดังนั้นปกตินี่ผมก็ไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ยุ่ง ก็เลยไม่กินนะครับ แต่มาปีก่อนเนี่ย ผมมาแล้วมันสุกเต็มต้นเลย ก็เลยลองเอามากินดูลูกหนึ่ง โอ้โห มันหอมมากเลยนะครับ พอรู้ว่ามันหอม ผมก็เลยเอาไปบ่ม บ่มแล้วก็กินต่อแจกจ่ายกับพี่น้องนะครับ แจกจ่ายในเครือญาติแล้วก็ลูกค้านะครับ เวลาไปเยี่ยมไปหาลูกค้า ผมก็จะติดไปด้วยนะครับ เนี่ยลูกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกของมะม่วงมหาชนก จะเป็นแบบนี้เหมือนมะม่วงมัน เหมือนเขียวเสวยอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นลูกแบบนี้ แต่เขาใช้กินสุกนะครับ เขากินตอนสุก รสชาติหอมมาก หอมหวาน แล้วปีนี้มันดกมากนะครับ ปีนี้ลูกดกมากเลย เพราะว่าผมได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตรงกลางเนี่ยให้มันโล่งนะครับ ตรงกลางเนี่ยให้มันโล่ง กิ่งกระโดงเอาออกให้หมดเลย เหลือแต่กิ่งที่มันชี้ออกไปด้านข้างครับ กิ่งพวกนี้มันจะให้ลูกดีนะครับ แต่กิ่งกระโดงเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์ เนี่ยผมก็จะตัด เห็นรอยไหมครับเนี่ยตรงนี้ อันนี้เป็นรอยที่ผมตัดออกนะครับ กิ่งที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ที่มันอยู่บริเวณเนี้ยตัดออกให้หมดเลย แล้วพอตรงกลางโล่งแล้วแสงมันก็ส่องลงมาได้นะครับ แล้วจากตรงโคนเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแลอยู่แล้วครับ ตรงกลางผมไม่ใส่ปุ๋ย แต่ปีก่อนเนี่ยผมก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่เลย <laughs> เพราะว่าชอบนะครับ รสชาติมันอร่อยมากเลยครับ หามีดมาปาดอันนั้นดู หน่วยซุ่มที่มันหอมๆอะครับ เนี่ย ลูกดกมากนะครับ ปีนี้ เพราะว่าผมใส่ปุ๋ยแล้วตัดแต่งกิ่งนะครับ พอทำดีแล้วมันก็ให้ผลดีนะ ลูกขนาดเท่ากันเป๊ะเลย ก็ไม่รู้ว่าที่ตลาดเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วลูกไม่มีพวกแมลงมารบกวนด้วยนะครับ มันไม่มีแมลงมารบกวนเลย ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อวานมารอบหนึ่งแล้วครับ เมื่อวานก็มาเล่นอยู่ทุ่งนากำลังจะวางแผนว่าจะทำนาปีนี้จะทำยังไง เพราะว่าคนที่เขาเคยทำอ่ะ เขาไม่ทำแล้วปีนี้ เพราะว่าราคาข้าวมันไม่ได้ มันไม่คุ้มค่ารถไถ ไม่คุ้มค่าปุ๋ย มันก็ไม่คุ้มจริงแหละ <laughs> ทำก็คือขาดทุนเลยนะครับ ลูกก็จะอยู่ต่ำๆแบบนี้นะครับ ไม่มีใครมาสนใจแล้ว ไม่มีใครมายุ่งอยู่แล้วนะครับ ในนี้เนี่ย เอา โอ้ย หมด ขั้วมันก็เหนียวนะครับ ขั้วมันค่อนข้างจะเหนียวอยู่เนี่ย อันนี้มาใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้มาใหม่ๆเลย สอยลงมาใหม่ๆ มันจะเป็นสี โอ้ย สีมันสวยเนาะ สีออกม่วงๆเนาะ เนี่ย สีหลายสีเลย สวยงามจริงเลยนะครับ ภูมิใจด้วยนะครับ ภูมิใจด้วย ปลูกเองกินเองนะครับ ปกติจะต้องซื้อ เดี๋ยวเราลองผ่าดูสักลูกเนาะ ลองผ่าดูสักลูก เอาไม่ล้างว่ะ เนื้อเป็นสีอะไร เนื้อเริ่มจะเหลืองแล้วครับ มันจะเริ่มสุกมาจากตรงปลายลูกมันนะครับ เนี่ย ดู
เป็นบ่าวบ้านๆ เฮ็ดงาน
ครับ นี่คือมะม่วงพันธุ์มหาชนกนะครับ พันธุ์มหาชนก พันธุ์นี้แนะนำให้ปลูกเลยนะครับ ความหอม ความหวาน ความอร่อยใกล้เคียงกับน้ำดอกไม้มากๆเลยนะครับ แต่ถ้ากินกับพวกข้าวเหนียวมะม่วงก็ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่เคยกิน เดี๋ยวมาดูรสชาติ อันนี้รสชาติของมะม่วงที่เก็บลงมาจากต้นใหม่ๆนะครับ แล้วก็ มันจะหวานอมเปรี้ยวครับ หวานอมเปรี้ยว ได้ความหอมด้วยนะครับ แต่ถ้าจะกินจริงๆแล้วเนี่ย แนะนำให้ลูกห่ามๆนะ เหลืองนิดๆ แล้วก็เก็บลงไปบ่มไว้เลยนะครับ เก็บลงไปบ่มไว้เลย ตรงส่วนที่มันสุกเนี่ยนะครับ มันจะหวานมาก หอม เหนียว เหนียวนะครับ ถ้าตรงส่วนนี้ก็จะกรอบ ถ้าแบบตรงหัวเลย ตรงที่มันแข็งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลูกห่ามเนี่ย เราจิ้มเกลือได้ จิ้มพวกพริกเกลืออะไรได้ อร่อยนะครับ อร่อยมาก เมื่อคืนนี้ผมจิ้มกินกับเกลือเพียวๆเลย หมดไปลูกหนึ่งนะครับ ตรงกลางมันนะครับ ตรงกลางมัน มันสีส้มเนี่ยที่มันสุกแล้วนะครับ ตรงกลางมันสุกแล้ว ตรงที่มันสุกแล้วมันจะหวานมากเลยนะครับ มะม่วงพันธุ์มหาชนกนะครับ ปลูกปีแรก กิ่งตอนมาปีแรกมันก็มีลูกแล้วครับ แต่ผมไม่กินไง ผมคิดว่ามันไม่อร่อย แต่หลังจากได้กินครั้งแรกแค่นั้นแหละครับ กินทุกปีเนี่ย ตอนนี้เริ่มหวงแล้ว เมื่อก่อนไม่หวงนะครับ ใครจะมาเอาไปเอาไปเลย แต่ตอนนี้ผมหวงแล้วนะครับ ต้องเก็บไปแล้วก็ไปเป็นของฝาก ขอบคุณมากนะครับ วันนี้มาแนะนำเรื่องมะม่วงนะครับ มะม่วงพันธุ์มหาชนกครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ
เสื้อแถมร้านปุ๋ย บอกกล้าคุยนำดอกสาว เป็นบ่าวบ้านๆ เฮ็ดงานหากินเช้าค่ำ ตากแดดหน้าดำ เฮ็ดไร่เฮ็ดนารับจ้าง บ่ทันสมัย ย้อนว่าความจนขวางทาง ค่าปุ๋ยกะค้าง ร้านค้าเส้นเขามา